เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นวิธีใส่กระสุนปืนนะครับ และวิธีเก็บกระสุนปืน เก็บใส่กระเป๋า เก็บใส่ที่เก็บของยังไงให้มันได้เยอะนะครับ กดแท็บขึ้นมานะฮะ ปืนนี้เราสามารถที่จะลากไปใส่ช่องเลขตัวเลขขวามือได้นะครับ อันนี้เป็นสเพน357นะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็น M1911 นี่ ลากมาใส่นะครับ อันนี้เป็นลูกซอง วิธีใส่และวิธีเช็คตัวนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นปืน ลูกโม่นะ นี่ ปืนลูกโม่ ปืนอันนี้ จะไม่มีแม็กครับ จะเป็นลูกกระสุนนี้ยัดเข้าไปในโม่ของปืนนะฮะ เราสามารถที่จะกด control ที่ item ได้นะ อันนี้ control ที่ปืนใช่ไหม ถ้ากด control แช่เขาก็จะบอกนะครับว่า ใช้กระสุนอะไรนะครับ ให้เราเล็งหาที่มันเป็นตัวเลขนะครับ อย่างนี้เป็นจุด357นะครับ ก็คือปืนตัวนี้ใช้กระสุนของจุด357นะครับ ก็คือตามชื่อเลย 357 เป็นกระสุนตัวนี้ครับ นี่ กระสุนก็จะมีหลายหลายเกรดอีกนะครับ โดยปกติแล้วจะมี3เกรด อย่างกระสุนธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กระสุนขั้นต่อไปก็เป็นกระสุน2วิถี นะครับ สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็นกระสุนแบบเจาะเกราะนะครับ เป็นคนละสีแต่ว่าสามารถใส่กันได้นะครับ การใส่กระสุนของตัวนี้นะครับ เราจะลาก กระสุนเนี่ย มาวางใส่ปืนแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะกดตัว R เพื่อเป็นการ reload กระสุนก็ได้นะครับ แต่การโหลดตัว R เนี่ย มันจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการเป็นกระสุนอะไรนะครับผม อย่างเช่นว่า ผมกดตัว R ปุ๊บ นะครับ มันก็จะยัดกระสุนแบบนี้เข้า อันนี้หมดละ หมด stack ก็คือ stack 4ที่มันมีอยู่4อันนะครับ แบบนี้ อย่างอันนี้1อันใช่ไหม ถ้าเราลากตัวนี้มาใส่ ปุ๊บกดบรรจุกระสุนเข้าลำกล้อง ครับ ก็จะใส่แค่อันเดียว เห็นไหมครับเพราะ stack มันมีแค่นัดเดียว แล้วก็เหลืออีก1อัน ถามว่าเราสามารถใส่กระสุนประเภทอื่น ไปด้วยได้หรือเปล่า ใส่ได้ครับ อันนี้มันมี2ใช่ไหม2/20 20 stack ก็คืออันนี้มี2นัด ลากมาใส่ได้ไหมลากได้ครับ กดปุ๊บ ปั๊บ ใส่ได้ครับกระสุนครับแต่ว่าความแรงของกระสุน วิถีของกระสุนก็จะต่างกันนะครับ เอาละทีนี้ ในการใส่กระสุนของแม็กลูกโม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วในการ stack มันเยอะๆแบบเนี้ยเราจะประหยัดพื้นที่ได้ยังไง ประหยัดได้โดยการเราลากมาใส่ครับเนี่ยมันไม่ครบ20อันนี้ก็มี8อันนี้มี1เราลากมาใส่อย่างนี้เลยครับถ้าขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าใส่ได้นะครับ กดเข้าร่วมครับ จาก8ก็จะกลายเป็น9แล้วเห็นไหม แล้วกระสุนธรรมดาจุด357ธรรมดาลากไปใส่ จุด357 2วิถีไม่ได้นะครับ ต้องลากไปใส่จุด357ธรรมดาเหมือนกันแบบนี้ครับอันนี้มี5อันนี้มี16ใช่ไหม ลากเข้าไปมันก็จะเหลือ1เหลือ2เนี่ย แบบนี้ฮะ แบบนี้อันนี้กระสุนจุด22ครับ ก็ประหยัดพื้นที่ไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จุด357จุด357อันนี้มี2ก็ลากมาใส่ครับ แบบนี้ฮะ เรายิงลองดูสักนัด แรงครับปืนนี่แรง357เนี่ยกระสุนเป็นกระสุนที่แพงด้วยถ้าเราเอากระสุน ของ357ไปขายนะครับ เช็คกระสุนก็กดชิป R ปุ๊บแบบนี้ นี่ครับ ก็เหลืออยู่5นัด ลองเช็คดูสิชิป R นะครับ เหลืออยู่4นัด ก็เป็นอย่างนี้จะเติมกดตัว R ไปเลยครับ ปึ๊บ การเติมกระสุนเนี่ยเขาจะ reload ใหม่ทั้งหมดเลยเริ่มตั้งแต่1เลยนะครับของถ้าเป็นการกดตัว R นะครับ อันนี้กระสุนประเภทที่1กระสุนลูกซอง การเติมกระสุนเหมือนกันครับของตัวนี้นะครับ เหมือนกัน ต่อไปกระสุนของ M1911 กระสุนปืนพวกที่มีแม็ก พวกที่มีแม็ก จะเป็นแม็กตัวนี้นะครับนี่แม็ก M1911 ครับกับปืนตัวนี้ฮะ วิธี ใช้งานก็คือเราจะ ลากกระสุนไปใส่ก่อนก็ได้นะครับ กระสุนนี้ให้เรากด Ctrl ที่ตัวแม็กเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าใช้กระสุนอะไร นะครับจะเห็นว่าเป็น support .45 นะครับ .45 ก็คือตัวนี้แหละ กระสุนนี้เวลาเอาไปขายจะได้ไม่ค่อยได้ราคาสักเท่าไหร่นะครับ .45 ก็ประหยัดพื้นที่ไปก่อนนะ ลากไปใส่แบบนี้ฮะ .45 แล้ว เราจะลากกระสุนไปใส่ก็ได้ ถ้าลากกระสุนมาใส่แม็ก มันจะทำการโหลดกระสุนเข้าแม็กก็คือหยิบแม็กมา สมมติผมลากกระสุนมาใส่เรากดเติมกระสุนปุ๊บ ครับ เห็นว่า ตัวละครจะหยิบแม็กมาแล้วก็เอากระสุนมายัดใส่ทีละลูกแบบนี้เลย นะครับ ได้เท่าไหร่ อันนี้น่าจะเต็มละแล้วเราก็ เอาแม็กลากไปใส่ตัวปืนครับ กดคำว่าใส่ครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เราจะลองกด R ดู กด Shift R นะครับ แม็กนี้ใส่ได้7นัดครับ แล้วทีนี้เราสามารถใส่อย่างอื่นได้ด้วยไหมนะครับใส่ได้นะครับ ว่าอุปกรณ์แต่งอย่างเช่นรางเสริม1911นะครับถ้าเรากด Ctrl เนี่ยเขาจะบอกฮะ รางเสริมสามารถไปนำไปติด พวกกล้องอาวุธได้หลายอย่างนะครับ ก็เราก็ลากรางเสริมมาใส่แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นพวก scope นะครับ พวก scope ไฟฉาย แต่ไฟฉายได้ใส่ scope ไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้ รางเสริม ไม่รู้ว่าต้องเป็นของ911ต้องเป็น scope ตัวไหนไม่แน่ใจ นะฮะ ยิง เสียงนี้นั่นดี เช็คกระสุนปุ๊บ เช็คกระสุนนี่มันถอดแม็กออกมาอย่างนี้เลยฮะ เช็คกระสุนเสร็จ เอากระสุนไปยัดใส่ ยิงไป2นัด ก็ดีคือมันยิงรัวๆได้ครับ ยิงให้หมดแล้วก็ยัด อันนี้ยิงหมดแล้วผมกดตัว R เขาไม่เติมกระสุนให้นะครับ เขาแค่ใส่ลำกล้องเงี้ย ครับใส่ลำกล้อง ถ้าเราต้องการเอากระสุนมาใส่ เราต้อง ลากกระสุนมาใส่แม็ก แต่ว่าต้องถอดแม็กออกก่อนนะครับถอดเองนะ ถอดเองอย่างนี้ครับ ถอดเองแล้วก็ลากกระสุนมาใส่ครับ เติมแบบนี้ เติมแบบมือเลย นะครับ เอาให้มันสมจริงไปเลย ไม่สามารถกด R แล้วกระสุนจะ reload ใส่แม็กไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ลาก กระสุนกลับไปใส่ปืนนะครับ แบบนี้ เวลาเราไปบวกแล้วก็ เติมกระสุนไว้เลยนะครับเติมกระสุนไว้ ถ้าเจอแม็กแบบเนี้ยเยอะๆเราก็เติมไว้สัก 3-4 แม็กก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นเบื้องต้นในการใช้งานการโหลดกระสุนแล้วก็ การจัด กระสุนให้เข้าที่เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับผม